พอนะตอนนี้ ได้ ได้ กินอาหารลูก กินอาหาร ได้มากินโชว์ค่ะ ลืมตามั่งแต่ได้ เพราะว่าให้กินเองไม่กิน ต้องใช้วิธีการป้อน อ้าปากลูก อ้าปาก อ้าปาก อ้าปากลูก อ้าปาก อ้าปาก อ้าปากแล้วกลืน กลืน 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 ลืมตักน้ำมา อ้าปาก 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 กินน้ำ กินน้ำ กินน้ำกัน กินน้ำกัน น้ำกันลูก เดี๋ยวติดคอ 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 อ้าปาก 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 ก็ให้กินอาหารของพี่หูพักไปก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ไปซื้ออาหารของสัตว์ป่วย ก็แบ่งครึ่งกระป๋องค่ะ เวลาป้อนก็กินได้นะ แต่ต้องป้อนไง เพราะถ้าให้มันเลียเองนั้น ไม่กี่คำ กินนะด้า ถ้ามึงไม่กินนะ มึงไม่มีแรงนะลูกนะ ถึงแล้วนั้น จีเม่งนะลูกก็ไม่กินนั่น 10,000 กว่าบาทนะ ถึงแล้วเกือบ 20,000 ไปนะคะ รักษามันนั้น อ้าปากกินน้ำไหม กินน้ำ เออ กินน้ำ กินน้ำ เดี๋ยวทิชชู่ แล้วป้อนก็กินอยู่ แต่กินเหมือนคนแบบกินไปหลับไปอ่ะ นี่แหละกล่องที่จบโชว์ไหนจ้ะ นี่แม่เลยดิ ไม่ละมา ปาก ไม่ละมา ไม่ อ้าปากดิ อ้าปากเลยดิ อ๋อ ไม่ได้เอาเบือน กิน ก็ให้กินมื้อละ ก็ครึ่งกระป๋องนะคะ ต่อหนึ่งมื้อ วันหนึ่งก็กระป๋องหนึ่งอะค่ะ ที่หมอก็บอกก็คือต้อง หมายถึงว่าถ้าเป็นอาหารของไอ้รอยัลคานินนะคะ ของสัตว์ป่วยอะ ก็คือต้องกินให้ได้หนึ่งมื้อครึ่งกระป๋อง กินนะ อ้าปากให้ดู อ้าปากให้ดู อ้าปาก อ้าปาก เออ 3 นาทีแล้วนะ